อี พี ที่ สิบห้า สร้างบ้านใหม่แทนบ้านเก่าในที่ดินเดิม นรภัทรเพลส ความสำคัญของงานก่อผนังอิฐมอญแดง อิฐมอญแดงเป็นวัสดุก่อสร้างที่ใช้ก่อผนังที่พบเห็นกันอย่างยาวนานมากนะคะ เพราะเป็นวัสดุที่ราคาถูกหาได้ง่าย มีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพภูมิอากาศ อิฐมอญแดงเป็นอิฐขนาดเล็กที่ผลิตจากดินเหนียวน้ำและวัสดุอื่นๆที่ผสมเพิ่มอย่างเช่นขี้เถ้าแกลบและทราย ผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม นำไปใส่แบบพิมพ์อัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตามขนาดที่ต้องการ ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นจึงนำเข้าเตาเผาสุก อิฐชนิดนี้นะคะมีขนาดและสัดส่วนไม่ตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับรูปแบบและแหล่งผลิต มีทั้งแบบก้อนตันและแบบมีรูตรงกลาง อิฐมอญแดงเป็นอิฐขนาดเล็กที่ผลิตจากดินเหนียวน้ำและวัสดุอื่นๆที่ผสมเพิ่มอย่างเช่นขี้เถ้าแกลบและทราย ผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม นำไปใส่แบบพิมพ์อัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตามขนาดที่ต้องการ ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นจึงนำเข้าเตาเผาจนสุก อิฐชนิดนี้นะคะมีขนาดและสัดส่วนไม่ตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับรูปแบบและแหล่งผลิต มีทั้งแบบก้อนตันและแบบมีรูตรงกลางข้อดีของอิฐมอญแดงค่ะ
ข้อ
มีความแข็งแรง ทนแดด ทนฝนได้ดี สามารถรับน้ำหนักได้ สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร หาซื้อได้ง่าย ราคาไม่แพง เจาะแขวนของที่ผนังได้ง่าย ใช้พุกที่หาซื้อได้ทั่วไปได้ง่าย ใช้ได้ดีบริเวณเล็กๆ จะได้ไม่ต้องตัดอิฐมาก สามารถทนไฟได้ประมาณ สอง ชั่วโมง เกิดกระบวนการผลิตด้วยการเผาตามภูมิปัญญาชาวบ้าน จึงทำให้มีสีสันที่มีความคลาสสิก ในส่วนของข้อจำกัดของอิฐมอญแดงนะคะ อิฐมอญแดงมีน้ำหนักมากกว่าอิฐชนิดอื่นๆค่ะ มีมวลที่อัดแน่นจึงทำให้อิฐสะสมความร้อนมากกว่าระบายความร้อน มีคุณภาพมาตรฐานและขนาดไม่สม่ำเสมอ มีขนาดเล็กจึงใช้เวลาก่อสร้างค่อนข้างนาน ส่งผลให้มีค่าจ้างแรงงานที่สูงขึ้น งานก่อผนังด้วยอิฐมอญหรือว่าอิฐชนิดอื่นๆนะคะ จะต้องมีการทำเสาเอ็นและคานทับหลัง เพื่อช่วยในการยึดผนังก่อให้แข็งแรง และช่วยลดการแตกร้าวในงานก่ออิฐฉาบปูน เสาเอ็นและคานทับหลังจะต้องมีทุกระยะความกว้างและสูงมากกว่า สาม เมตร คานทับหลังหรือว่าเสาเอ็นจะต้องมีการเสียบเหล็กยึดกับโครงสร้างเสาหรือว่าคาน เช่นเดียวกับเหล็กเสียบสำหรับยึดอิฐก่อด้วย หรือที่เรียกว่าเหล็กหนวดกุ้งนั่นเอง ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังไม่ให้เกิดการล้มหรือว่าเคลื่อนตัว เสาเอ็นและคานทับหลังยังต้องทำรอบวงกบประตูหน้าต่างด้วยนะคะ เพื่อยึดวงกบให้แน่นกับผนังไม่ให้หลุดหรือว่าล้ม ป้องกันการแตกร้าวบริเวณมุมวงกบด้วย นอกจากนี้นะคะ หากมีการก่ออิฐมาชนกันเป็นมุมอย่างเช่น มุมกั้นห้องระหว่างห้องน้ำกับห้องนอน โดยไม่มีเสาโครงสร้างอยู่ ต้องเทเสาเอ็นด้วยค่ะ